ก็มาในส่วนของตัวโดรนการเกษตรกันบ้างดีกว่านะคะ ของเรานะคะก็มีจำหน่ายตั้งแต่รุ่น T10 ไปจนถึง T40 เลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะลูกค้าทุกกลุ่มลูกค้าเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 10%เท่านั้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะได้รับในส่วนของส่วนลดเงินดาวน์สูงสุดมูลค่าถึง 32,000 บาทนะคะ ลูกค้าเก่าจะได้รับในส่วนของส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง 2%นะคะ ฟรีดาวน์อุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้นแรกสำหรับลูกค้าเก่าเกรด A หรือ A+ หรือสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็จะได้รับในส่วนของฟรีดาวน์เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง 1 ชิ้นแรกเท่านั้นนะคะ ก็จะได้แก่ แท่นชาร์จแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าชุดถังหว่านปุ๋ยนะคะ หรืออาจจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับในโปรแกรมนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะที่แจ้งไปก็คือจะเป็นตัวของ T30 ที่มาซื้อพร้อมกับชุดถังหว่านปุ๋ยนะคะ ที่รับส่วนลดเพิ่ม 3,000 บาทนะคะ เป็น T30 นะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ เรามีพิเศษให้ในส่วนของของแถมสุดพรีเมียมนะคะสำหรับลูกค้าที่เช่าที่ซื้อโดรนการเกษตรทุกรุ่นทุกแพ็กเกจเลยนะคะ ที่ด้านล่างนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสุดพรีเมียมนะคะ เรามีแถมให้ทุกรุ่นทุกแพ็กเกจเลยนะคะ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ และอย่าลืมนะคะว่าท่านไหนที่มีรถเก่าอยู่ที่บ้านนะคะ เรารับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถขุดรถเกี่ยวรถดำนานะคะ ทุกยี่ห้อเลยสตาร์ทไม่ติดคลัตช์เสียหรือว่าเกียร์ค้างเรารับตีเทิร์นหมดเลยนะคะ ให้ราคาสูงนะคะ พร้อมกับเรามีบริการปิดบัญชีให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าบางคนที่อาจจะเกิดความกังวลใจว่าเรายังมียอดค้างกับทางคูโบต้าลิสซิ่งอยู่หรือว่าจะเป็นลิสซิ่งข้างนอกเนี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริการปิดบัญชีให้ลูกค้านะคะ แล้วก็หรือว่าท่านไหนที่มีความประสงค์ที่จะนำเงินจากการตีเทิร์นนะคะ กลับมาลงทุน ทำการเกษตรลูกค้าสามารถแจ้งมากับทางฝ่ายขายได้นะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้านะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์